นมัสการพระคุณเจ้า ที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านคณะกรรมการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วินัยดีต้องเริ่มที่บ้านก่อน แล้วจึงย้อนเข้าส่วนรวมร่วมฝึกฝน มีวินัยทางธรรมประจำตน ทั่วทุกคนต้องฝึกฝนวินัยไว้ เป็นพลเมืองดีมีวินัยใจเป็นสุข ไม่มีทุกข์ทางใดเข้ามาใกล้ ต้องช่วยกันเสริมสร้างเริ่มที่ใจ สร้างวันใหม่ให้ไทยนั้นร่มเย็น ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ การที่เราจะเดินขึ้นสู่ที่สูงได้นั้น จะต้องเริ่มจากบันไดขั้นแรกก่อนเสมอ เพราะบันไดขั้นแรกถือเป็นพื้นฐานก่อนที่จะก้าวไปสู่บันไดขั้นที่สองขั้นที่สามและขั้นต่อๆไป คุณธรรมความดีก็เช่นกันครับ ความมีระเบียบวินัย เป็นคุณธรรมพื้นฐานประการแรก ที่มนุษย์ต้องมีอยู่ในตนเองก่อน จึงจะก้าวไปสู่คุณธรรมข้ออื่นต่อไปได้ ความมีระเบียบวินัย เป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่างสำหรับการใช้ควบคุมความประพฤติ ทางกาย วาจา ของคนในสังคม ให้เรียบร้อยดีงาม ถ้าเราอยู่เป็นหมู่เหล่าในสังคม ถ้าไม่มีระเบียบวินัยแล้ว ต่างคนต่างทำ ความขัดแย้งก็จะเกิดขึ้น ตรงกันข้าม ถ้าเราทุกคนมีระเบียบวินัย ปฏิบัติตนเป็นคนดี บ้านเมืองก็จะสงบสุข สมดังบทกลอนต่อไปนี้ครับ ประเทศไทย ร่มเย็น เป็นสุขสันต์ เราทั้งหลายช่วยกันจึงสุขี มีระเบียบวินัยใฝ่ทำดี เพราะเรามีศาสนาพาเจริญ ฉะนั้นแล้วคนที่มีระเบียบวินัยต้องยึดหลักธรรมเข้ามาในการดำเนินชีวิต ตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระสมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า คือวินัยทางโลกและวินัยทางธรรม วินัยทางโลกคือกฎระเบียบข้อบังคับที่เราต้องปฏิบัติตาม วินัยทางธรรมคือการพัฒนาคนให้เป็นคนที่เพียบพร้อม ทั้งร่างกายและจิตใจ ภายใต้กฎพัฒนาคนที่สำคัญ เราจึงยึดหลักพัฒนาคนที่สำคัญ คือไตรสิกขา มีสามประการคือ หนึ่ง ศีล ศีลคือการรักษาศีลห้าอยู่เป็นนิจ สอง สมาธิ สมาธิคือสภาวะที่ไร้ซึ่งอารมณ์ คนที่มีสมาธิจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างราบรื่น สาม ปัญญา ปัญญาคือ คนที่รู้จริงแจ่มแจ้ง รู้ในเหตุ รู้ในผล รู้จักบาปบุญคุณโทษ รู้ว่าอะไรดีอะไรชั่ว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ท่ามกลางสภาพปัญหาในสังคมไทยในปัจจุบัน และการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ผู้คนขาดระเบียบวินัยในการอยู่ร่วมกันในสังคม บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย กระผมเชื่ออย่างยิ่งว่า ถ้าคนไทยทุกคนรวมใจกันปฏิบัติตามกฎระเบียบของสังคมแล้ว บ้านเมืองก็จะสงบสุขร่มเย็นครับ วินัยคือ ระเบียบ ข้อบังคับ ที่กำกับควบคุมคนทั้งหลาย ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในทางวาจากาย ลดวุ่นวายสงบสุขทุกสังคม วินัยแท้กำเนิดเกิดภายใน ควบคุมใจทุกทางอย่างเหมาะสม ตามวิถีดีล้วนชวนนิยม คนชื่นชมสังคมไทยมีวินัยเอ่ย